สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องน้อง Kubo นะครับในเวอร์ชั่นของ Walk of Life นะครับ ก็สำหรับตัว box set เนี่ยครับผมไปสั่งมาทางแอปสีส้มแอปหนึ่งนะครับในช่วงโปรวันที่ 11 เดือน 11 นั่นเอง ซึ่งตอนสั่งครับมันก็จะได้ส่วนลดมากมาย แต่ว่ามันก็คุ้มอย่างนึงนะครับ ผมไม่ได้ได้แค่ตัวกล่องสุ่มตัวนี้อย่างเดียว แต่ยังได้ของแถมมาด้วยนะครับ ซึ่งของแถมแต่ละชิ้นเนี่ยก็ดูน่ารักมากๆ แล้วก็น่า Review มากๆเลยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าแต่ละชิ้นตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองดูตัวของแถมเนี่ยในคลิปหน้ากันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาแกะกล่องน้อง Kubo กันก่อนนะครับ ซึ่งบางทีผมอาจจะเรียกเป็น Kubo นะครับ บางทีชื่อนี้มันก็ดูน่ารักดีนะครับ เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย เอาละเรามาดูหน้ากล่องของน้อง Kubo กันดีกว่านะครับ ก็เริ่มแรกก็จะเขียนคำว่าเหมียวสตูดิโอแล้วก็ Kubo Space นะครับ แล้วก็ตัวน้องก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ซึ่ง character ของน้อง Kubo จะดู boy boy bad boy แล้วก็น่ากวนตีนนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็น่ารักใช่ย่อยเลย แล้วก็จะมีเขียนคำว่า kubo Walks of Life เป็นชื่อชุดนะครับ จากค่าย Pop Mart อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นตัว character ต่างๆนะครับ ซึ่งอาจจะมีตัว Secret ซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าในกล่องนี้เราจะเจอตัว Secret หรือเปล่า เอาละ อันนี้ก็จะเป็นด้านกล่องอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องด้านหลังนะครับ ก็จะมีโลโก้ Pop Mart เหมียวสตูดิโอแล้วก็ Kubo Space นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก Product Spec ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่ง character พวกนี้มันจะคล้ายๆกับเหมือน paint สี street art มานี้นะครับ คอนเซปต์ของตัวน้อง Kubo เอาละ อันนี้ก็น่าจะเห็นครบทุกด้านแล้วนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไร เอาละเดี๋ยวเราก็จะแกะตัวพลาสติกที่คลุมตัวกล่องกันก่อนเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งใน 1 กล่องสุ่มใหญ่ก็จะเจอกล่องสุ่มย่อยทั้งหมด 12 กล่องนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องทีละอันกันเลยดีกว่า เอาละจะชอบเพื่อความสวยงามนิดนึงนะครับ เริ่มตั้งแต่กล่องแรกกันก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าตาของกล่องนะครับ ก็จะเป็นเขียนโลโก้ Pop Mart แล้วก็ Kubo Space นะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือน paint เป็น street art เป็นคำว่า Kubo นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าตาน้องนะครับ แล้วก็เขียนชื่อชุดว่า Walks of Life นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ก็จะมีโฮโลแกรมของตัว Pop Mart แล้วก็โฮโลแกรมของ Mew Studio นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของกล่องนะครับ ก็จะมีตัว Pop Mart Kubo Space แล้วก็ Product Spec ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวลาย character นะครับ ทั้งหมด 12 ลาย พร้อมกับ Secret 1ตัวต้องมาลุ้นกันนะครับ เอาละอันนี้ก็จะเป็นด้านล่าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านบน เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องแรกกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็น ถุงใส่นะครับ ซึ่ง จะมีลวดลายไม่เหมือนกับตัว Pop Mart ปกตินะครับ ที่มันจะเป็นสีเงินๆ แล้วก็ Make Something Fun นะครับ อันนี้จะเป็นถุงสีดำเขียนโลโก้ Pop Mart แล้วก็ Kubo Space นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Kubo นะครับ อันนี้ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ เอาละ เราก็ฉีกซองเราก็มาลุ้นกันว่าซองที่ 1 จะได้เป็นอะไร ซองที่ 1 ออกมาเป็น โอ้โห ยังอยู่ภายในถุงพลาสติกอีกทีนึงด้วยนะครับ นี่ ออกมาแล้วนะครับ น่ารักมากๆเลย น้องเขาก็ใส่หมวกแล้วก็ใส่แว่นนะครับ แล้วก็ หน้าก็จะประมาณนี้หน้าตากวนตีนนิดนึงนะครับ เท่ๆหน่อย แล้วก็ มีเจาะหูด้วยนะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นช่าง paint สีหรือเปล่านะครับ ใส่ชุดเหมือน ชุดช็อป paint สีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ด้านหลังนะครับ โอ้โห detail หมวกแก๊ปก็ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ ด้านหลังด้านนี้ด้านหลังด้านข้างนะครับ ด้านหน้าบนหัว แล้วก็ เท้าน้องนะครับ ก็จะมีโลโก้ Pop Mart แล้วก็โลโก้ของ Kubo Space นะครับ ตัวน้องเองเขาจะมี part เสริม 1 ชิ้นนะครับ ดูเหมือนน้องจะต้องถือตัวที่เป็น คล้ายๆพู่กัน นะครับ พู่กันระบายสี เสียบด้านไหนล่ะเนี่ย ก็อาจจะถือประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตัว เขาเรียกอะไรเนี่ย ตัวที่เป็นกระเป๋าเนี่ย จริงๆมันก็สามารถใส่ได้ จริงเขาอาจจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัว ไม้ตัวนี้เขาใส่กันแบบไหน เรามาดูการ์ด confirm กันครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด confirm นะครับ ด้านหลังจะเขียนคำว่า Kubo นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Pop Mart แล้วก็ Kubo Space อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ อ๋อ น้องไม่ได้ถือไว้ที่มือ แต่ว่าเอาตัวพู่กัน ตัวแปรงเนี่ยนะครับใส่เอาไว้ในที่กระเป๋านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Moose เอาละครับ ซองที่ 2 ออกมาเป็น ชเวฟอยู่ในถุงไปก่อนนะครับ น้องมาเหมือนในมาดคาวบอยแล้วก็ดีดกีตาร์นะครับ เป็น Kubo เวอร์ชันคาวบอยนั่นเอง น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นหมวกน้องนะครับ มีรอยบาดแผลด้วย แล้วก็ติดเหมือนเป็นพลาสเตอร์ตรงจมูกด้วยนะครับ เอาละอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวน้องนะครับกำลังถือกีตาร์ด้วย เอาละอันนี้ก็จะเป็น ด้านข้างของน้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านข้างนะครับ กลับมาด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเท้าน้องนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด confirm นะครับ เขียนว่าคาวบอย ซองที่ 3 ออกมาเป็น เอ้าซองนี้ไม่มีถุงว่ะ ถุงขาวไม่มีนะครับ แต่ก็จะเป็น โอ้ Kubo เหมือนจะเป็นเหมือนพวก เขาเรียก Life Saver ในน้ำหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชัน Lifeline เอาละนี่ก็จะเป็นตัวด้านหน้าของน้องนะครับ ก็จะมีรอยสักเป็น Kubo เขียนไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ถือห่วงยางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของน้องนะครับ เขียนตรงนี้ 02 นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับมีรอยสักตรงนี้เป็นรูปดาวด้วย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ก็จะสักเป็นรูปหน้ายิ้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบนหัวน้องนะครับ แล้วก็เท้าน้องนั่นเอง น่ารักแล้วก็กวนมากเลยนะครับ จุดขยับเท่าที่ดูผมคิดว่า Kubo ทุกตัวน่าจะขยับไม่ได้นะครับ นี่ลองขยับแล้วมันเหมือนจะไม่ขยับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด confirm นะครับ Lifeline อันนี้ซองที่ 4 นะครับ ออกมาเป็น ชวีปเอามีถุงกัน นี่ออกมาเป็น Kubo ที่เป็นคล้ายๆเหมือนช่างภาพนะครับ เป็นเวอร์ชั่น คลิกคลิก อันนี้น้องก็จะมามาดแบบ bad boy แล้วก็ใส่คล้ายๆหมวกไหมพรมนะครับ แต่ว่า texture ตรงนี้มันจะไม่เป็นหมวก ไม่เป็นลักษณะเหมือนหมวกขนๆ ก็คือเป็นแค่แบบ คล้ายๆ PVC พลาสติกธรรมดานะครับ แล้วก็น้องกำลังถือตัวที่เป็นกล้องถ่ายรูปอยู่นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังกระเป๋าก็เท่มากเลย มีรูปดอกไม้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างที่หนึ่ง โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ นี่ เท่เลยนะครับ น้อง Kubo อันนี้เป็นการ์ด confirm นะครับ คลิกคลิก อันนี้กล่องที่ 5 แล้วนะครับ ออกมาเป็น อยู่ในถุงอีกทีหนึ่งนะครับ ชวีป โอ้ยน้องเหมือนบาริสต้าเลย เป็น Kubo เวอร์ชัน Gentleman นะครับ เอาละ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของน้องนะครับ แล้วก็น้องกำลังถือถ้วยกาแฟอยู่นะครับ แล้วก็มีใส่ผ้ากันเปื้อน แล้วก็มีลายเหมือนคล้ายๆตัวยิ้มเลย นี่ก็จะเป็นด้านหน้า ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ กลับมาด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ตัวเสื้อน้องเหมือนจะเป็นเขาเรียกอะไร half half หรือเปล่า ก็จะมีลายขวางกับลายที่เป็นมืดไปเลยนะครับ ส่วนบนหัวก็จะมีการไล่เขาเรียกอะไร ไล่โทนสีนะครับ อันนี้จะเป็นเทาๆ สว่างหน่อย แล้วก็ไล่มาดำ สวยงามมากครับ แล้วก็เท้าน้อง นี่เขาแปะไอ้ตัวที่เป็นผาดเสริมมาให้นะครับ จริงๆเมื่อกี้ตอนแกะซองก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ว่าเขามีแปะผาดเสริมแบบนี้มาด้วย ตัวผาดเสริมนะครับ มันจะคล้ายๆเป็นแม่เหล็กขนาดเล็กนะครับ มันก็จะติด แบบนี้ได้นะครับนี่ พอติดไปเสร็จน้องก็จะดูเป็นมีหนวดขึ้นมาหน่อยนะครับ น่ารักเชียว อันนี้เป็นการ์ด confirm นะครับ Gentleman กล่องที่ 6 ออกมาเป็น มีถุงคลุมอีกแล้วครับ นี่ โอ้ยน้องก็เท่อย่างกับตำรวจเลยเนี่ย น้องเป็น Order นะครับ ผู้คุม ผู้รักษาความสงบหรือเปล่านะครับ ให้อยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ นี่ก็จะเป็นหน้าน้องนะครับ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ยิ้มแปะอยู่ตรงนี้ ใส่เสื้อกั๊กนะครับ พื้นผิวตรงนี้มันจะดูตรงมือกับเท้าจะเงาเงาขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ น้องมีรอยตรงนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่มีวอลด้วยนะ ด้านข้างอีกที่หนึ่ง อันนี้บนหัวนะครับ แล้วก็เท้าน้อง อันนี้ก็จะเป็นการ์ด confirm นะครับ Order อันนี้จะเป็นกล่องที่ 7 นะครับ ออกมาเป็นคุมไว้ก่อน อันนี้โอ้ยน้องดู bad boy มาก น้องเป็นอะไรเนี่ย Toughness นะครับ เหมือนเป็นพวกความแข็งแกร่ง เอาละอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของน้องนะครับ มีผูกผ้าพันคอ แล้วก็มีถุงมือนะครับ สีดำรองเท้าก็สีดำ แล้วก็ใส่กางเกงสีส้มนะครับ เท่มากนาย นี่ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เขียนคำว่า kubo ใหญ่มาก แล้วก็นี้ก็มีตัว K เขียนไว้ตรงกางเกงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง หันมาด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นหัวแล้วก็ เท้านะครับ เท่มากเลยนาย อันนี้จะเป็นการ์ด confirm นะครับ Toughness กล่องที่ 8 ออกมาเป็น ถุงคลุมไว้ก่อนนะครับ โอ้โห น้องเหมือนเป็นนักดนตรีเลย น้องเป็นเวกบอลนะครับ เอาละ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของน้องนะครับ ก็จะมีหมวกแล้วก็ใส่แว่นคล้ายๆเหมือนแว่นนักบินเลยนะครับ แล้วก็ มีหีบเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเห็นตัวกลองเป็นลายชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง นะครับ แล้วก็ ด้านข้างอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็น บนหมวกนะครับ แล้วก็เท้านะครับ เหมือน นี่ จริงๆแล้วน้องหัวเอาออกได้นะครับ เพราะมันมีพลาสติกตรงนี้คลุมอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการ์ด confirm นะครับ Vagabond อันนี้จะเป็นซองที่ 10 เอ๊ะ 9 ครับ ออกมาเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Speeding Along นะครับ น้องน่าจะเป็นเวอร์ชันเล่นสเก็ตบอร์ด อันนี้ก็ดูด้านหน้าก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของน้อง แล้วก็ หัวเนี่ยครับ น้องขยับหัวได้นะครับ แล้วก็ลายเหมือนคล้ายๆลายหัวกะโหลกเลยอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านข้างอีกทีนึง ตรงหมวกมีลายคำว่า Kubo ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวกข้างบนแล้วก็เท้าด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปดู part เสริมของน้องกันดีกว่า น้องมี part เสริม 1 ชิ้นนะครับเมื่อน้องถือตัวสเก็ตบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เท่ไม่เบาเลยนาย น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นการ์ด confirm นะครับ Speeding Along กล่องที่ 10 ออกมาเป็น ชวีบ เป็นอะไรเนี่ย Judgment นะครับ เป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ย น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น น้อง Kubo ก็จะใส่ชุดสีฟ้าคล้ายๆยูนิฟอร์มของตำรวจเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ด้านหลังนะครับ เขียนคำว่า no ด้วย ด้านข้างนะครับ ด้านในที่หนึ่ง บนหัวแล้วก็เท้าน้องนะครับ น้องมีอุปกรณ์เสริม 2 ชิ้น สรุปว่าน้องจะเป็นช่างกลหรือว่าจะเป็นช่างซ่อมแล้วเนี่ย ดูหน้าตาหาเรื่องเหมือนช่างกลมากเลยนะครับ เอาละ อุปกรณ์น้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ 2 อย่าง ก็คือจะมีตัวกล่องเครื่องมือนะครับ ก็จะวางไว้ข้างๆนะครับ คงไม่ได้แบบเป็นเชิงถือนะครับ แล้วก็มือหนึงก็จะถือไอ้ตัวที่เป็นประแจตัวนี้ครับ แม่ เท่ซะด้วยสิเราเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการ์ด confirm นะครับ Judgment กล่องที่ 11 ออกมาเป็น อ้าวมีถุงคลุมอีกแล้ว บางอันก็คลุมบางอันก็ไม่คลุมนะครับ งงมาก นี่ น้องเป็นอะไรอ่ะ คล้ายๆนักสำรวจเลย น้อง Fire Away นะครับ น้อง Kubo เวอร์ชัน Fire Away ก็จะใส่หมวก นะครับ แล้วก็มีแว่นคล้ายๆตัว snorkel เลย แล้วก็ ใส่คล้ายๆชุดเอี้ยมสีเขียวนะครับ แล้วก็ตรงมือก็น่าจะมี อะไรมาเกาะสักอย่างนี่แหละ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังก็จะเห็นเป้สำหรับเดินทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างที่หนึ่ง ด้านหน้านะครับ บนหัวแล้วก็เท้าน้องนะครับ น้องมีผัดเสริม1ชิ้นนะครับ โอ้ยน่ารักเลยอะพอนกมาเกาะมือแล้ว น่ารักมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด confirm นะครับ Fire Your Way แล้วเราก็ถึงซองที่ 12 แล้วนะครับ ซองสุดท้ายเราจะได้ลุ้น Secret Rare หรือเปล่า ออกมาเป็น ตัวธรรมดานะครับ On a Mission เสียใจไม่ได้ rare นะครับ เอาละ อันนี้ก็จะเป็น ตัวหน้าตาของน้องนะครับ ก็จะใส่แว่นคล้ายๆเหมือนแว่นทหารยังไงสักอย่างนี่แหละครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ตัวน้องนะครับ ก็จะเป็นด้านหน้า ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียน kubo นะครับ ด้านหลัง ด้านข้างที่หนึ่ง ด้านหน้านะครับ แล้วก็บนหัวแล้วก็เท้าน้องนะครับ น้องมี part เสริม 1 ชิ้นนะครับ ตัว part เสริมนะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นมันก็จะ ดูดกันนะครับ ก็ พอติดอุปกรณ์เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัว หน้ากากไว้สำหรับกันพวกควันนะครับ นี่น้องจะก่อการร้ายใช่ไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นการ์ด confirm นะครับ On a Mission เอาละครับ เราก็แกะกล่องตัวน้อง kubo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้ตัว 12 มาตรฐานนะครับ ไม่ได้ตัวที่เป็น Secret Rare เลยนะครับ เอาล่ะ ผมก็ต้องขอจบการ Review ของน้อง kubo เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ติดตามคลิปหน้าได้สำหรับการเปิดตัวของแถมที่ได้มานะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ